สวัสดีค่ะ ยายเนยตาหมีหนีเที่ยวตามเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูหมอกตอนเช้ากันค่ะ นายช่างเร็วสวยมาก ดูก่อนนะคะ ดูก่อนเลยทุกคนโอ้ เมื่อคืนฝนตกค่ะ ตื่นมาตอนเช้าหมอกเยอะมาก มาดูกันมาดูกัน เด็กๆแล้วแล้วแล้วเด็กๆแล้ว หาแม่เร็ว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  นายช่างเสียบกาน้ำร้อนด้วยนะ มาเร็วลูกมา แล้ววิ่งเร็วเร็ว แม่จะพาไปดูหมอกเร็วเร็ว ไปไปไป โอ้โห บรรยากาศสุดยอดจริงๆนะคะ โอ้ว้าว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  มาดูกัน ดูกันค่ะ โอ้ โห มันฟินมากจริงๆนะคะ ดูซะก่อน โอ้ ตามมาค่ะทุกคนตามมาตามมา เด็กๆมาไหม ว้าว ว้าวว้าว โอ้ โหดูซะก่อนนะคะ ดูซะก่อน ฟินมากๆเลยเอ้ย ตัวเล็ก โอ้ ดูอากาศยามเช้ากันค่ะ โอ้สวยมาก เอ้ยเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน ดูหมอกสิลูก ไปดูหมอกกัน โอ้โห ฟินมาก อันนี้ที่นาเราเองนะคะ โอ้สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงนกไหมคะทุกคน ดูรอบๆนะคะ360องศากันไปเลย ว้าว คล้ายๆที่สปันเลยค่ะ อุ๊ยหมอกกำลังมา หมอกวิ่งมาหาเราด้วยสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ อ่ะไปใกล้ๆกันต่อ ว้าว เย็นค่ะอากาศเย็นมาก ดูสิคะหมอก กำลังไล่มาที่นี่ ว้าวว้าว แสบแสบทำอะไรคะ มานี่เลย แสบทำอะไร มีเจ้าเหมียวเหมียวมาเล่นเป็นเพื่อนเลยค่ะ อุ้ยหมอมันวิ่งมาทางเราด้วยนะ สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในท่ามกลางหมอกเลยนะคะ ทุกคน ดูกันไปเลย ตอนนี้หมอกมากระทบเราเย็นมากๆ เย็นมากๆเลย โอ้ ธรรมชาติท้องทุ่งนี้รู้สึกว่าสดใสจริงๆนะคะ สดใสทำให้เราจิตใจสดชื่นไปด้วย เหมือนหมอกเยอะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ดูสิคะหนา หนามากๆ ดูนะคะมองอะไรไม่เห็นเลย เห็นแต่เจ้าเมียว เมียว อยู่ไหนกันน่ะ โห บรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะ เหมือนหมอกกำลังมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจับตาดูกัน สวยมากๆ เผอิญวันนี้เป็นวันหยุดของเราพอดีเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย เลยได้เก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใครสนใจมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งประมาณเดือนมกราของทุกปีอะค่ะ จะมีหมอกมา ตอนเช้า มาฟังเสียงนกร้อง นกที่นี่เยอะมากๆ เหมือนหมอกกำลังจะวิ่งมาชนเราอีกรอบนึงแล้วนะ เย็นเนาะเย็น ตัวเล็กทำอะไรลูก จ๊ะเอ๋ ว้าว เพื่อนๆคะ สวยไหม มีนกบินด้วยนะ สวยไหมคะ ท้องฟ้าสวยไหมคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ฝูงนกกำลังบินออกหากินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นกเอี้ยง โอ้ มันสวยอย่างนี้นี่เอง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ รอดูกันนะคะ มาอีกแล้วหมอก เยอะมากๆเลยค่ะ สวย โอ้ดูท้องฟ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าก่อน สวยมากๆเลย เดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ นี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ สวยงามมากเลย ตัดกับหมอก มีนกบินผ่านด้วย ช่างสวยเหลือเกิน สวยไหมคะ ว้าว สวยไหมคะ วันนี้เราต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ยายเนยตาหมีหนีเที่ยว บ๊ายบายค่ะ